เนปาลซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดแห่งพระพุทธศาสนานี้นะคะนอกจากจะมีร่องรอยความยิ่งใหญ่ของศิลปะวัฒนธรรมที่ทำให้คนรุ่นหลังได้ไปศึกษาเรียนรู้ได้อย่างดีแล้วใครที่ไปเนปาลจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศและพลังแห่งความศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่นั่นนะคะทำให้เชื่อมั่นได้ว่าเนปาลยังคงเป็นประเทศหนึ่งที่มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่มวลมนุษยชาติติดตามได้ในรายงานตามรอยพระพุทธบาทในพุทธอุทยานตอนที่3ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัตุรัสภักตปุหรือดูบาสแควร์คลาคล่ำไปด้วยนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวเช่นนี้ตลอดเวลาทั้งที่มาท่องเที่ยวและมาค้นหาความหมายชีวิตจากร่องรอยของอดีต ภักตปุมีความหมายว่าเมืองแห่งผู้มีจิตศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าอานันต์แห่งราชวงศ์มัลละสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 9 เป็นนครหลวงในอดีตกาลที่ปัจจุบันก็ยังมีมนต์ขลัง ประตูทองคำนี้เป็นประตูที่มีการแกะสลักงดงามและสมบูรณ์ที่สุดในโลกนอกจากจะนำเข้าไปสู่ลานพระราชวัง 55 พระแกลซึ่งกษัตริย์ภูบดินทร์มัลละสร้างขึ้นโดยให้มีหน้าต่าง 55 บานตามจำนวนพระมเหสีแล้วยังเชื่อกันว่าใครได้ลอดประตูทองคำนี้แล้วเสมือนได้ชำระล้างบาปอีกด้วย นอกจากจัตุรัสดูบาภายในกรุงกาฐมาณฑุยังมีโบราณสถานสำคัญอีกหลายแห่งสมเป็นเมืองมรดกโลก และนี่ก็คือหนึ่งในศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง สถูปโบตนาถที่มีความสูงจากฐานถึงยอด 36 เมตรนี้เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลชาวพุทธนิยมไปสวดมนต์ภาวนาหรือเดินประทักษิณไปโดยรอบอย่างสงบนิ่ง แม้แสงแดดจะร้อนเพียงใดก็ไม่สามารถทำลายสมาธิแห่งชาวพุทธได้ พุทธศาสนิกชนที่มาไหว้พระที่สถูปโบตนาถแห่งนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นสถูปที่ใหญ่ที่สุดในเนปาล ตรงบริเวณฐานของสถูปก็จะมี prayer wheel หรือว่ากงล้อแห่งมนตราไว้สำหรับเพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ไปด้วยแล้วก็หมุนกงล้อแบบนี้เดินไปรอบๆสถูปค่ะ บริเวณสถูปโบตนาถเป็นแหล่งชุมนุมของชาวพุทธทิเบตที่อพยพเข้ามาในปี 2502 แต่นอกจากพระลามะทิเบตแล้วจะเห็นนักบวชจากภูฏานและอินเดียตลอดจนพุทธศาสนิกชนทุกชาติทุกภาษามาแสวงบุญกันอย่างไม่ขาดสาย เสียงสวดมนต์ภาวนาดังอยู่ตลอดเวลา วงล้อแห่งมนตราหมุนไม่เคยหยุด กลิ่นธูป กำยาน น้ำมันเนย จุดสว่างตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน พิสูจน์ให้เห็นแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา และดวงตาที่สถิตรอบจตุรทิศ ยังคงส่องโลกให้สว่างเห็นทางแห่งสัจธรรม คัมภีร์กฤษณปาณีถ่ายภาพ Saisawan Khayanying รายงาน